Justsita Family in Osaka บิน PeachAir ทั้งขาไปขากลับ
Justsita and the sisters วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
โอซาก้าโอซาใจเริ่มเริ่มเริ่มเริ่่ม
เริ่มเร มมากับคู่รักตัวกลมคนเดิม
ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ
เย็น
เราจอดรถไว้ที่ลานจอดรถระยะยาวค่ะ เพราะว่าเราไปกันหลายคน เราจอดส่งคนแล้วก็กระเป๋านะคะ ไว้ที่อาคารผู้โดยสารก่อนค่ะ แล้วเราก็ขับรถมาจอดที่นี่ เสร็จแล้วนะคะ
นี่
ก็นั่ง shuttle bus ฟรี ไปลงที่ท่าอากาศยานประตู เดินขึ้นแป๊บเดียวก็คือเช็คอินได้เลย
สาม
รอบนี้เราไปกัน หก คนนะคะ ก็เลยสะดวกมากที่จะเอารถมาเอง ไม่ต้องเสียค่า
ไม่
Grab หลายรอบแล้วก็หลายคัน
ไปดูความวุ่นวายแล้วก็ชุดอันมากหลายที่เราแบกมากันนะคะว่า
ก็คือแค่ขามาสิบเก้าโลแล้วกูงงก็คือน้ำหนักยี่สิบโลนะขากลับยังไม่รู้จะกลับยังไงแต่ว่าก็น่าจะต้องซื้อน้ำหนักเพิ่ม
เดี๋ยวไปดูกันค่ะวันนี้เรานั่ง PeachAir นะคะ เป็นครั้งแรกที่นั่ง
ใช่
PeachAir
จริงๆ PeachAir เป็นเอ่อตัวลูกของ เอ เอ็น เอ ก็ครั้งแรกที่นั่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเอ้ยมันนั่งมันจึ้งอะไรยังไงหรือเปล่า
ได้เลยเจอกันค่ะ
ขึ้นเครื่องปุ๊บก็หลับยาวเลยค่ะ ขนาดพื้นที่นั่งก็โอเคกำลังดี ขึ้นลงเครื่องเบามาก ตื่นมาเติมหน้าก็พร้อมเดินทางต่อเลย
ถึงแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่โอเคอยู่นะแกได้นอนไหม
นอนหลับสบายมากฉันว่า
หลับจนถึงวินาทีสุดท้าย
ฉันว่ากัปตันอ่ะเขาบินดีเพราะว่าตอนขึ้นกับตอนลงอ่ะมัน smooth
ไม่รู้สึกเลยเออ
ใช
แต่ว่ามี่เจ็บหูนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นที่ชั้นบรรยากาศ
ใช่ใช่ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ หน้าทิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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 แบบขึ้นลง smooth มาก โอเคนะพี่
ใช่ แล้วก็มันไม่ได้ไม่มีใครกินอาหารไม่มีกินอาหารคือทุกคนนอนก็คือแบบเลิศ
เด็กก็ไม่กรี๊ด
ใช่ใช่ใช่
เลิศ
พอรับกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินออกมาตามหาป้าย limousine bus นะคะ เพื่อขึ้นรถบัสไปที่สถานีรถไฟนัมบะ สามารถกดซื้อตั๋วได้ที่ตู้เลยนะคะ คนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนที่นี้นะคะ
วิ
ก็ถูกแล้วก็สะดวกมากๆเลย
อ่าพ่อหนุ่มบางกอกคริสเตียนบอยนะจ๊ะ
ไฮ <laughs> ถึงสนามบินแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอ
นี่คือ limousine bus เพื่อไปเอ่อนัมบะแล้วก็จากนัมบะเดี๋ยวเราต่อรถไฟเพื่อไปโรงแรมเราค่ะซึ่งเดี๋ยวรถบัสจะมาอีกในครึ่งชั่วโมงนี้
ใช่ ตอนนี้ก็รอวนไปค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ตั๋วมาแล้ว ก็คือกดสามารถกดตรงตู้นี้ได้
พอรถมานะคะ พี่พนักงานก็จะมาแจกคูปองค่ะ เพื่อแลกกับกระเป๋าเดินทางของเรา และเขาก็จะโหลดกระเป๋าเดินทางของเรานะคะ
เรา
ไว้ใต้รถโดยที่เราไม่ต้องยกกระเป๋าเองเลยค่ะ บอกเลยว่ารถบัสนั่งสบายกว่าเครื่องบินอีก
บนบัสแล้วค่ะกำลังจะไปนัมบะ
แล้วก็นั่งยาวๆไปเลยค่ะประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะก็จะถึงรถเงียบมากๆเลยทุกคนหลับอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไปซื้อหวยตอนนี้
ระยะ
เวลาที่นั่งก็ สี่สิบ นาทีนะคะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนัมบะ
ตอนนี้นะคะ เราลงจากบัสแล้วก็มากำลังจะไปต่อ subway ข้างล่างนะคะ ก็คือไปอีกสามสถานีก็ถึงแล้ว แบบไม่โดนแบบ ข้างนอกเลย ไม่เจอข้างนอกเลย ก็คือถ้าฝนตกก็ไม่เปียก มาทางนี้ได้ค่ะ
พอถึงใต้ดินนะคะ ทุกคนก็สามารถไปสถานีที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ แต่ว่าพวกเรานะคะจะไปที่โฮมาชิค่ะ สายสีแดงเส้นเดียวกับนัมบะเพื่อไปโรงแรมค่ะ โรงแรมของเรานะคะจะอยู่ที่โฮมาชิค่ะ ชื่อว่าอัปป้าโฮเทลใช้เวลาเดินทางจากนัมบะแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ใกล้มากๆเลย นี่ค่ะถึงแล้วอัปป้าโฮเทลที่ติดกับสถานีรถไฟเลยนะคะ ขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอเลย ที่เราเลือกที่นี่นะคะ เพราะว่ามีออนเซ็นค่ะ แล้วถ้ากดลิฟต์ไปชั้นสองนะคะก็จะเจอ Family Mart เลย
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
คือสะดวกสบายมากๆ
โรงแรมก็คือติดกับใต้ดินเลยเรียบร้อยคือ
โรงแรมก็คือมีออนเซ็นทุกวัน
เรามาถึงก่อนเวลานะคะ ก็เลยจะต้องฝากกระเป๋าไว้ก่อนแล้วออกไปหาอะไรกินกันค่ะ เดินมาไม่ไกลนะคะ ก็จะเจอ Walking Street ที่เป็นแหล่งรวมการช้อปปิ้งและร้านอาหารเอาไว้ค่ะ ก็คือถนนเส้นนี้ยาวถึง สาม สถานีนะคะ สามารถลงสถานีไหนก็ได้
ไม่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอุด้ง local แห่งหนึ่งที่มีแต่ภาษา ญี่ปุ่น only ค่ะ แต่ว่าน่ากินมากแล้วทุกอย่างแบบ
คือเดินขึ้นมาหอมมาก
traditional นะคะ มีการแบบว่ารินชาเองใดๆเอง ชนแก้วค่ะ
คำไป
ชนแก้วค่ะ อย่าลวกใส่มือนะคะ อย่าลวกใส่มือ
ร้อนมาก
กินอะไรกันดีคะ ดูขอดูเมนูหน่อย เมนูวันอังคาร
เมนูอังคาร อันนี้กระชอนอุด้งแผ่นทองคืออะไร แผ่นทองคืออะไร
ทอดป่ะแผ่นทอด
สุนัขจิ้งจอกกินสุนัขจิ้งจอกกันไหม
ชามใหญ่มาก
ดูมือ
นี่คือสองมือรวมกันแม่เอามาวาง
แล้วคือหอมมากอุด้งหอม
เดี๋ยวเรามาชิมว่าเป็นยังไงนะคะ
หอมมากอูด้งหอมมาก
โอ้มา
ชอบเก็บอีไงคะ
ออกเปรี้ยวๆเออออกเผ็ดเผ็ด
ลอง ไม่ขอ
อืมเส้นอร่อยมาก
เส้นหนุกมากเขาทำเส้นเอง
อืมอร่อยมากจริง
อร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยจัด
น้ำซุปก็อร่อยมาก
อร่อยว่าเหมือนที่เขาที่เราเรากินอ่ะ
แล้วมันเป็น น้ำซุปใสคือหอมดาชิมาก
อืมอร่อยมากเลย
ดูของเราเป็นเนื้อนะคะ
แกงกะเหรี่ยงขอชิมน้ำเนื้อ
อูด้งเนื้อ
ขอชิมน้ำเนื้อหน่อย
อูด้งเนื้อคือ หอมมาก
อืมกลิ่นเนื้อแรงแต่อร่อย
กลิ่นแบบ กว่าหนูอ่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ บ้าเป็นไง ไม่พูดค่ะ บอกว่าช้างมาทางตัวก็คือ เออ เอยซิเดสเขาถาม โอ้ my god แดนสวรรค์ของเรานะคะ ผู้ที่ชอบกดกาชาปองมาก ๆ ที่นี่คือมีให้เลือกเยอะมากทั้งร้านไปเลยจ้า เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะกดได้อะไรบ้าง อุ้ยอันนี้สานฝันวัยเด็กเวอร์โดเรมีจังอยากได้ ใครอยู่ในยุคเดียวกับเราบ้าง โดเรมีจังก็คือฮอตเวอร์นะจ๊ะ อุ้ยร้านนี้ฉันต้องเสียเงินกับเขาไปเท่าไหร่เอ่ย โอ้ my god
มีร้อยหนึ่งปะ
เจ้าแม่ฮันโยดองนะคะกำลังจะกดฮันโยดองให้ได้อันไหน
อยากได้อันนี้ไม่ก็อันนี้
Let's see
จริงๆใบใหญ่ก็ได้ จริงๆอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้กับอันนี้น่ารัก
เออ อะ Let's see ค่ะ ดุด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 สีชมพูใบใหญ่
เย้
แกะ
ใบใหญ่ได้ใบใหญ่
อ่ะแกะค่ะ ใหญ่แต่เป้า กี่ร้อยเยนเองเมื่อกี้
วีโชคดีได้กระเป๋าน่ารัก
เฮ้ยได้ใช้ได้เลย
ใส่ทำอะไร
เอาใส่น้ำไปคลินิกไง
เออใส่น้ำใส่ขนม
ดูหน้าพี่เคน happy ไหมคะ
เอามึงเอาไปด้วยอันนี้
ในขณะที่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว cover ไปพี่เฮน
เจ้าแม่ชินจังจะได้ชินจังหรือไม่แต่ตัวอื่นก็น่ารักตัวนี้ก็น่ารักชิโร่ก็น่ารัก หมูมึงก็ชอบอยู่แล้วอุ๊ยอ่ะลุ้นค่ะ
เปิดยังไง
ทำไมชินจังชอบให้ของเล็กเนาะคราวที่แล้วรอบที่แล้วก็ได้ของเล็กอะ
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวหน้าพี่เคน นี่น่ากลัวมากอะใครจะกดวะกุ๊กกู ได้ตัวนี้
กินเสร็จแล้วกลับไปเช็คอินนะคะ แล้วก็กลับมาที่สถานีนัมบะค่ะ เรากำลังจะไปดงทงบุรีดงทงบุรีนะคะ เป็นที่ที่ตอนกลางคืนคนเยอะมากๆ ทุกคนมาหาของกินกันนะคะ
เรากำลังจะมากินเนื้อย่างกันนะคะแต่แถวนี้ก็คือของกินและของช้อปปิ้งคือตื่นตาตื่นใจเวอ
และคนมหาศาล
ร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินอะไรนะคะ ไปค่ะช่วงนี้ก็คืออ้วนมากแต่ว่าก็ยังจะกิน ว้าว เรามากินเนื้อกันค่ะนี่ให้ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองนะเดี๋ยวส่งพิกัดให้ดู คือน่ากินมากทุกคนดูลายเนื้อคือสวยสุดๆแล้วก็คือราคาดีมากนะคะแบบว่าเท่าไหร่นะสองร้อย สองร้อยสี่สิบต่อก้อน
คือเราสั่งอ่ะเป็น Special Quality Meat มันก็เลยเป็นราคาที่แพงที่สุดว่างั้นเถอะ
ดูทุกคนคือแบบลายเนื้อสวยสุด
ถ้ามันจะมีแบบ เออแต่ว่าดูสิน่ากินมาก
ดูลายดีน่ากินมากสุดๆสุดๆแล้วเราก็สั่งนี่ค่ะเนื้อดิบค่ะยุเกะค่ะดึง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 
เขา recommend นะคะอันเนี้ยเลยต้อง
อย่างนี้ กินสุดสุดค่ะพี่สาว
พอกินเนื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ร้านทาโกยากิร้านนี้เลยร้านดัง
เป็นไงคะ
เนื้อนุ่มอร่อยไหมให้ดูหน้าเจะฝนค่ะ
มาก
แล้วก็เรากินคำไม่กินหวานได้ไง แล้วก็มาต่อกันที่ร้านเมลอนปังค่ะ รสชาตินุ่มๆนัวๆเลือกรสไอศครีมเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันค่ะที่นี่เลยป้ายเสร็จแล้วเราก็เดินช้อปปิ้งแล้วก็กลับโรงแรมนะคะ
กินได้ด้วย กุลิโกะ
ห้องก็จะเล็กประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเดินทางสะดวกแล้วก็มีออนเซ็น
<laughs> วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ เราก็แวะเติมพลังที่ Family Mart ในตึกก่อนเลย วันนี้ก็คือหน้าชับสวยเวอร์นะคะ อันนี้ที่เรากินก็คือเป็นข้าวปั้นไก่แล้วก็ข้าวพีนแลคโตที่ดูน่ากินมากก็เลยจัดมา
ซาลาเปาค่ะ
และคนนี้กินอะไรคะ
ยากิโซบะที่ใส่นักเก็ต
หูน่ากินมากขอแย่งกิน
ได้เลยแล้วก็นี่
เฮียกินอะไรคะ โอ้แต่เช้านะคะโอเคเราไปกินด้วยกันเลย
ชิมสี ยากิโซบะ
โคตรเยอะเลยเนี่ย โคตรเยอะ
ก่อนนะ
อืม
ดูอร่อยดูทำเป็นไงอร่อย
เช้านี้ไปที่ Noodle Museum นะคะ ก็คือ
นิชชินนิชชิน
อะไรนะนิชิน นิชิน ไปดูกันว่าเดินทางยังไง ตอนนี้เราขึ้นจากสถานี ของเราอยู่ไหน
โอเคค่ะ เราอยู่ที่สถานีโฮมาชินะคะ เราจะนั่งรถไฟไปอิเคดะค่ะ แต่เราจะต้องไปเปลี่ยนที่นัมบะก่อน เพื่อไปนั่งรถไฟแบบนี้ ที่นี่สายรถไฟเยอะมากๆเลย ถ้ากลัวผิดนะคะ ก็กด Google Map แล้วตามเขาไปได้เลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ สถานีอิเคดะ เอาให้ดูด้วย
แค่ไหนไหนอะ
อิเคดะ Cup Noodles
Cups Noodle
เดี๋ยวไปดูกันว่านิชินจะมีอะไรให้เราดูบ้างเที่ยวบ้างนะคะ
แต่ว่าเป็นเมืองที่เงียบมาก ไม่มีคนเลยทุกคนเงียบมาก
ไม่เราเรามาตรงเนี้ยเหมือนเป็นแบบต่างจังหวัดนิดนึงของโอซาก้าแล้วตัวชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีคน
เงียบมากทุกคน
นั่งรถไฟมาตะกี้คือมีแต่ local ที่แบบ
คุณป้าคุณลุง
ลงสถานีใช่
ห้ามขี้เหรอ
ห้ามขี้นะจ๊ะห้ามขี้ ห้ามขี้ห้ามสูบบุหรี่เข้าใจไหม
หมา
เข้าใจไหมห้ามขี้
ที่หมา
มึงห้ามขี้ที่นี่
เขาหมายถึงให้เก็บขี้ของสุนัขดี
พอออกมานอกสถานีนะคะ ก็สามารถเดินตามป้ายได้เลยค่ะ มีป้ายเยอะมากๆที่เขียนว่า Cup Noodle Museum
อากาศดีมาก หน้าสั่นสุดๆ แต่ว่าแบบชอบ ถึงแล้ว ทาดา
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
Cup Noodle Museum ก็คือข้างหลังนี้
เป็นคุณลุง
เป็นคุณลุงที่ออกมาต้อนรับเราเขาเป็นคนแรกที่คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ แล้ววันนี้เราจะไปทำบะหมี่ด้วย
เอากลับบ้านค่ะ ไปค่ะ เริ่ม
ไปค่ะ
แล้วนะคะ นี่ก็คือโรงงานนิชชินแบบจิ๋วจ้า ก็คือน่ารักมากทุกคน เรานะคะ ก็ได้เลือกเวิร์กช็อปทำมาม่าถ้วย ตอนนี้ก็มาดู museum กันก่อน ก็คือมีแบบ tons of Nissin noodles นะคะ เอาแบบไหนดี เอาแบบไหนดีกำลังเลือกกันอยู่เลย ว้าว ยาวไปจ้า มีซุป มีเครื่องทำเส้น ทำไข่ใดๆทำเส้นตรงนี้ แล้วก็มาทำซุป อุ้ยมีทอดด้วย ทอด ทอดเส้นจ้า เพื่อให้ออกมาเป็นนิชชินก้อน Store สมัยก่อน
เขาเอามาม่าไปอวกาศด้วยด้วยแพ็คไปแบบนี้ เออเพื่อ
พอดูพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถึงเวลาของเราแล้วค่ะ มากดถ้วยเปล่า ห้าร้อย เยนนะคะ เพื่อจะดีไซน์แล้วก็ออกแบบ cup noodle ของสามารถเลือกผงปรุงรสแล้วก็วัตถุดิบต่างๆ
ของตัวเอง
ที่เราจะใส่ลงไปในถ้วย noodle ของเราได้ค่ะ
ดิวดิว
ดิวเขาวาดให้เบบเบบวาดให้เขานะ
เจอกัน
เจอกันเดี๋ยวมันจะสวยนะเคนบอก นี่คือเคนนี่
โคตรสวยมึงโชว์เป็ดสิ เออเป็ด ไก่วิ่งในเจแปน โอ้ยเลิศ
นี่ไม่ใช่ไก่นี่เคนนี่
โอ้โห
run run เคนนี่ run ไฟโตไฟโต
โอ้โห
เลิศ
ยอด
ในขณะที่ของคนอื่นก็คือ
มองกูเป็นเป็ดผี
ไหนดูเป็ดผี
อืมพาเชลนะคะ in Japan
ของแม่เป็นอะไรครับ
เออเป็นเหมือน
แม่เป็นไก่
เป็นเป็ดเหมือนกันได้ไหมครับ
กัน in โอซาก้าค่ะอ่ะของ
อ่า
ไก่
ป๊า
ของป้า
ไม่ใช่เหรอ
ป๊า present ดิ
ของป้า
เจง in my cup noodle factory ค่ะ
อ่า
มาทำที่ญี่ปุ่นค่ะ แปลให้ด้วย เลิศ
ไหนของอากาศ
ในขณะที่ของฉันก็คือ
แต่ปลาชอบของจริง
เป็ดที่นิ้วคิ้วขมวดค่ะ ไม่มีคนถ่ายรูปให้
<laughs>
แล้วก็นี่มียิ้มตรงนี้แค่นี้ธรรมดาธรรมดา
นี่ยิ้มตรงนี้ด้วย อ่า
นะของพี่เคน
ของพี่เคน นี่ครับก็คือมาเที่ยว
โอซาก้าเพื่อเจมารามาราธอนค่ะ
วิ่งโอซาก้ามาราธอนอ่าแล้วก็อันนี้คือเจ๊ฝนครับ เป็นเป็ดมีหน้าม้าแล้วก็
เป็ดพี่ เป็ดพี่น่ามา
มีเปลือกขนตาแล้วก็ทาปากสีแดง แล้วก็มีนี่เขียนยิบคันจีให้
เออเห็นคันจิให
เออ้
เออ เลิศ
เจ๊ฝนเจ๊ฝน
ว่าเราจะแลกกันไงเนี่ยเคนนี่ running
อ๋อ โห ทริปคู่รัก ขำอะไร ขำอะไรพูด ขำอะไรพูด คนเลวอยู่ตรงนี้ คนเลว
หลังจากเราได้ถ้วยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต่อทำความสะอาดถ้วย แล้วเขาก็จะใส่ตัวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปในถ้วยของเราให้เราหมุนเอาใส่ลงไปในถ้วยค่ะ แล้วก็ถึงขั้นตอนการเลือกผงซุปและวัตถุดิบที่เราอยากกินนะคะ สามารถเลือกได้ สี่ อย่างค่ะ แล้วเขาก็จะโชว์วิธีการซีลนะคะ เนี่ยว่าแบบของคนนี้นะของคนนี้นะ ใส่เครื่องแล้วเป็นอย่างนี้นะ ออกมาแบบนี้แล้วก็มีให้ใส่แพ็กเกจจิ้งแบบนี้นะคะ
เลยค่ะ
แต่แอบบอกค่ะว่าอย่าเอามาเลยเพราะว่ามันเกะกะพื้นที่กระเป๋ามาก
เปลือง เมงกันต่อ Original อิปุโดะค่ะที่นี่ค่ะ
ทงคัตสึธรรมดา
เตรียมนะคะ
แล้วก็บวกเอา
น่ากินมาก กลิ่นดีมาก หอมมากทุกคน Original อิปุโดะที่โอซาก้าค่ะ
แล้วเราก็นั่งรถไฟมาช้อปปิ้งกันที่นี่ค่ะ ลาลาพอร์ต ที่นี่ถือเป็นห้างใหญ่ห้างหนึ่งที่แบบเดินง่าย แล้วก็มีร้านต่างๆให้เราเลือกสรรเยอะแยะมากมายนะคะ
โอ้โห outfit นี่คือเวอร์มาก อลังการส่วนอันนี้เคสใส่มูส่วนอันนี้อะไรเอ่ยที่แล้วก็มากดนะคะ รอบนี้จะกดอีกชอบอันปังแมนคือน่ารักมาก อันนี้มีป่องแป่งด้วยอยากได้ป่องแป่งอ่ะ หนึ่งสองสาม ได้ป่องแป่งป่องแป่ง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จากที่ช้อปปิ้งแบบจุใจสุดๆนะคะ เราก็มาที่อุเมดะเพื่อ
ใช่
กำลังจะอยากกินกิวคัตสึตรงนั้นแต่ทุกคนดูแถวแถวมีอยู่ตรงนี้
กิวคัตสึโมโตมุระ
ตรงนี้ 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 แล้วก็ต่อมาตรงนี้ ยาวมาถึงตรงนี้ค่ะ คือแบบ
ซึ่งเราส่งหน่วยต่อแถวไปต่อแล้ว เดี๋ยวสลับกันต่อเพราะว่าขาไม่ไหวขาขิดแล้วตอนนี้
จริง คืออยากรู้มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรออะ
มันเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ามันขนาดนั้นมุ้ย
อยากรู้อ่ะมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนไหนก็ไหนไหน
ใครเคยกินช่วยคอมเมนต์ด้วยด้วยนะ สู้ค่ะ
สู้ไหมสู้ไหมสู้จ้า
ขอให้คนถอดใจ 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 ออกจากคิวไปประมาณ แปดสิบ คิว โอเค จบ
<laughs> ของนี้
เดี๋ยวเราจับเวลาตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เออ ตอนนี้เป็นจริงๆอ่ะเรา
สองทุ่มครึ่งมะ
สองทุ่มสี่สิบเอ็ดแต่ว่าเราต่อคิวไปประมาณสิบนาทีก่อนหน้านี้แล้ว
เออ สอง สองทุ่มครึ่ง อืม
ดูว่าจะได้กินกี่โมงร้านปิดห้าทุ่มไม่ใช่
ก็
คือจะได้ข้าวได้คิวแล้วปิดไม่ได้นะคะนั่งอยู่ในคิว
แรง
ของกิวคัตสึ
เราก็ต้องคิดว่าไหนมันคุ้มสุดดี
ซึ่ง ยายนี่ นั่งคิดเลขไปชั่วโมงว่าจะสั่งเซตไหนคุ้มสุด
เหลือเวลาเยอะค่ะ มันว่างจัด
อ่าไหนไหน present มาสิ
กำลังคิดว่าสั่งอันหนึ่งบวกอันสองใช่ปะมันจะคุ้มกว่าเว้ย
น้องสลับเปล่า
ไม่เป็นไรนั่ง
จะคุ้มกว่า
สลับ
ได้
เราสั่งอันกลางสองอันเว้ย
ไม่จัดอะ
เก็ตปะ ไม่เป็นไรพี่เคนได้นั่ง พี่เคนช่วยคิดหน่อย ระหว่าง <laughs> ระหว่างซื้ออันนี้หนึ่งกับสองบวกกันแล้วหารสองของหนูก็จะฟาดใช่ปะหรือว่าซื้ออันสองสองอัน อันไหนคุ้มกว่า
อันหนึ่งบวกสามหารสอง
หนึ่งบวกสามหารสองคุ้มกว่าปะ
มันต่างอะไรอ่ะ
เออ มันคุ้มกว่า
หนึ่งบวกสามหารสองคุ้มกว่าเนาะ
มึงกูคิดเลขให้แล้ว
เออมันได้เท่าสี่ร้อยเท่า
เห็นไหมกูคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกมึงไม่ยอมฟัง
อะไรวะ
หนึ่งชั่วโมงเกือบจะครึ่งนะคะ เราได้กินแล้ว
ได้กินแล้วจ้าได้นั่งแล้ว
ได้กินแล้วที่ได้ที่ที่แปลว่าได้นั่งยังไม่ได้กินค่ะ ยังเป็นเตาเปล่าอยู่เลยค่ะ สองคนนี้เคยกินแล้วแล้วบอกว่าอร่อยมาก
เขาป้ายยาเราค่ะ
คุ้มค่าแก่การรอคอย
คนนี้คือนักป้ายยามือหนึ่งมือทอง
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
เออมันขนาดนั้นหรือเปล่า
じゃあ奥から。
เออเหรอ
Big size.
ว้าว
รู้ได้ไงว่า
เป็นเซตไซส์เล็กนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ก็คือเขาบอกว่าจะต้องปิ้งหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็มี side dish ให้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถเติมข้าวได้หนึ่งรอบ ส่วนอันนี้เป็นแบบ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ big ก็คือจะได้สองก้อน สองร้อยเก้าสิบ กรัม ทางนู้นก็คือใหญ่ใหญ่ ใหญ่เล็กมาแบ่งกันนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เป็นไงจ๊ะ คนนั้นปิ้งเสร็จหรือยัง ปิ้งเสร็จแล้ว โอ้น่ากินมาก
นุ่มและหอม
ได้แล้ว อร่อยมาก ถ้าอธิบายไม่ถูกแต่อร่อย
อี พี หน้าจะพาไปใส่กิโมโนราคา สามร้อย บาท กด subscribe รอไว้เลยนะคะ